ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็น คูโบต้า GL สองสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ อ่า รุ่นนี้ก็มี พี ที โอ ห้า เกียร์นะครับ รถคันนี้เราขายกันถูกๆนะครับ ขายถูกๆเลย ตัวนี้ก็มันจะมีตำหนิตรงนี้ครับที่เราขายถูก อ่า มีตรงนี้ผุนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับ แล้วก็ส่วนหน้ากากก็จะมีตรงนี้ที่มันไม่มีที่ล็อกนะครับ ไฟแตกนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับ คันนี้เดี๋ยวราคาเราจะบอกที่หลังนะครับ สภาพโดยรวมสภาพรถคันนี้สภาพโดยรวมสวยๆนะครับ ก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับ มีตำหนินิดหน่อยก็เลยขายไม่แพงนะครับคันนี้ นี่นะครับ สภาพทุกทุกอย่างใช้งานได้ปกติดีหมดนะครับ ตัวนี้นะครับอ่า ราคาตามสภาพนะครับ ตัวเปล่าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวเปล่านะครับ ตามสภาพนะครับ ตัดหญ้าสองหมื่นห้านะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับเช็คระบบทุกอย่างให้ดูนะฮะ รถคันนี้ก็จะมีระบบ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยววงเลี้ยวแคบไปดูนะครับ อันนี้จะมีระบบ shift เลี้ยวนะครับเลี้ยวแคบนะครับนี่นะครับนี่นะครับ เลี้ยววงเลี้ยวแคบนะครับ เป็นระบบ shift ล็อกนะครับ ล้อมันจะเลี้ยวข้าง สภาพทุกอย่างสมบูรณ์นะครับพี่น้อง อ่ารุ่นนี้ก็ พี ที โอ ก็จะมีห้าเกียร์นะฮะ พี ที โอ มีห้าเกียร์นะครับ ระบบปรับลงน้ำเสาใช้งานได้ปกติดีนะครับ นี่นะครับ ระบบ automatic ใช้งานได้ปกติดีนะครับ อ่า ก็เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ แต่ว่ามี body มันมีผุนิดหน่อยนะครับเราก็เลยขายถูกๆนะครับแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับรุ่นนี้ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเป็นยี่สิบสี่แรง power นะครับ ถ้าเป็นรถสภาพสวยกริบเลยคันนี้ก็อยู่ประมาณแสนเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัดหญ้า สองหมื่นห้าพัน บาทของใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมดูได้ครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์สาขาสองอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ